มาร์คไรเดอร์โจตัน
โจดันโจดัน
ขายสีอ่ะอ๋อ going first ต่อ
แล้วเขามาเม้นว่ามาร์คไรเดอร์ทำไมวะ
เขามาแก้ให้เราเปล่าหรือเขาแบบ
<laughs>
ให้ให้รู้ว่า
เราไม่รู้จักว่ามดเอ็กคืออะไร
เป็นไปได้
สมัยนี้เขาเรียกว่าไรเดอร์กันแล้ว
อืม Gen Z เขาเรียกว่าเอ็กว่าล่ะ
ไม่รู้อ่ะ
เออว่ะไอ้เหี้ยพิมพ์มด X มันไม่ได้เจอแค่มาร์คไรเดอร์เลย
อ้าว
โอ้กูเจอคาร์บอยอีกแล้วไอ้
ใครลง
มันเจอ
เหี้ย
ใครลงรูปไอ้นี่
มด มดเอ็กบางแคอะ
ฮะ
ฮะ
มดเอ็กบางแคหลังพระนครอ่ะไม่รู้ใครเซียนพระหรืออะไรไม่รู้อ่ะ
ไอ้นู่เขามานี่
กูลองกูลอง
ไม่ใช่ใครอ่ะ
อืมมันไม่ได้มีแค่มาร์คไรเดอร์มันมีคนนี้ด้วย
นั่นน่ะดิ จะพาไปเจอของดี
<laughs> เนี่ยคาร์บอยหลอกเด็ด
เดทไอ้มด X เฮ้อ
ไอ้นูก็มานี่สิ
ครับมาไหมครับ
Hey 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 hey
จะพาไปเจอ ของดี
how dare you baby how dare are you
Don't open the bar
ตายไปแล้วล่ะ
ลิกกี้มาตินเหรอ <laughs> มันตายไปแล้วล่ะ
We can kill this
Don't open the bar
ฉันคือ
we can kill this right Let's
ไอออน
เนี่ยฮอลโลแลนด์ไดรฟ์
kill your energy
ฉันคือไอออนกวย
หัวแคน
ไอออนกวยหัวแคนแปลว่าเหี้ยอะไรวะ
เดทไอ้มด X
ไอ้หนูก็มานี่สิ
เข้ามาทำไมเหรอครับพี่
เป็นเขาดาววันที่แปดซิโก้ออเดอะโปรเจกต์ยูโคไม่น่าได้
ภาพไปดูโค้งดี
ดูโฟเทเบิลนะใช่ไหม
ดูไหมดู เอ็ม
เนี่ย
วี ไปเย้
อีกเจ็ดวันเท่านั้นนะฮะ
อุ๊ยไอ้เหี้ยเอ้ยชาติเปรต
ไอ้เปรตมึงตำรวจ
ไอ้เปรตมึงหมอตำแย
บอกว่าพี่ดิวเขาบอกว่าถ้าชนะการเงินได้ชีวิตนี้ก็ชนะไป เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วถ้ามีคนคอมเมนต์ว่าอีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ที่แพ้คือทนายทาตีวินเลทร้อย
พี่ดิวเหรอ
อืมดิววรีวัฒน์ไง
นี่ดิวอริสลาเหรอ
ใครว่าดิวนิสลาไม่รู้จักด้วยไอ้เหี้ย
ไม่จัดได้ยังไง
กูก็ไม่รู้จัก
รู้จักแต่ดิวเดอะสตาร์เดีย
อืมอืม
แล้วดิวเดอะโดอะ
เดอะดวงเดอะดวง
<chuckles>
คนบ้าอะไรดิวเดอะโด
โอเค โอเคบอ
เฮียไม่มีหรอกไอ้สัตว์ชื่อเนี้ย
มี <chuckles> ดิวเดอะโด
โดดิด้ง
โดดีดงแล้วมันเต้นบ่อตรงแล้วมันเต้นบ่อ
ลงโต๊ะลงทาง
แปลว่าอะไรจ๊ะ
ทำไมจบ turn ไวจัง
เออบีเออ
โจวานนี่สักใบเถอะวะ
ออเดโปรเจกต์
เฮ้ย
โจวานนี่
ซิกซิกมาบอยซิกมาบอยซิกมาบอย
ออเดโปรเจกต์
เฮ้ย
เนี่ย
เป็นว่า
ยังมีอยู่ไหมออเดย์โปรเจกต์เนี่ย
มีเรื่อย
อ๋อ
<chuckles> มีเลย และออเดโปรเตตูเฟต
ๆอันนี้ไม่มีแล้ว
ไม่เห็นนานแล้วเลย
ไม่มีแล้วนะ
จะมีชื่อนี้เดี๋ยวโปรเจกต์
ช่วงรีวิวน้ำหอมผัวกับ
กับใคร
โอ้
<giggles>
อยู่น้ำหอมผัวกับใครครับ ไม่สมควร
ไม้สมศรี
ตรงสีแก้วว่า
ทำไมอ่ะ
Double head we need
ชอบเลือกเข้ามา
โอ้โอ้โห
อู้หูหู
เวอร์
ลูน่าสแนร์